ธีรรัตน์กำชับจังหวัดและปภ.เร่งช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากผลกระทบพายุคาจิกิและหนองฟ้า 5 ด้าน จากอิทธิพลพายุคาจิกิและหนองฟ้าที่ส่งผลให้หลายจังหวัดยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยและดินสไลด์ ประกอบกับการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่แจ้งว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่งต่อไป โดยเฉพาะจังหวัดตาก จันทบุรี และตราด นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงได้ประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง เพื่อติดตามสถานการณ์ ประเมินสถานการณ์ นำไปสู่การแจ้งเตือนและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ซึ่งได้กำชับแนวทางการบริหารจัดการสถานการณ์ 5 ด้าน ได้แก่ 1. ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด 2. ติดตามความพร้อมเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ 3. การปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย 4. เร่งรัดจ่ายเงินช่วยเหลือหรือให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง และ 5 เร่งฟื้นฟูบูรณะในพื้นที่ที่สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ ทั้งนี้ปัจจุบันยังมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกิและหนองฟ้า 9 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำภู และชุมพร ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช. จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลาง เพื่อบริหารจัดการน้ำจากภาคเหนือลงสู่ภาคกลาง และวางแผนเพิ่มการระบายน้ำเพื่อป้องกันความเสี่ยงน้ำล้น รักษาความมั่นคงของเขื่อน และรองรับปริมาณน้ำฝนในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ ทีมข่าว สวท.กระบี่ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 รายงาน